But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster.
ลิซ่าฉลองโซโล่เดี่ยวครบหนึ่งปี เปิดวินาทีถ่าย เอ็ม วี LALISA take เดียวจบโคตรเก่ง วันนี้เมื่อปีที่แล้วนะคะ น้องลิซ่าเปิดตัวโซโล่เดี่ยวกับเพลงLALISA กลายเป็นอัลบั้มที่ขายดีที่สุดของศิลปินเดี่ยว K-POP นะคะภายในสัปดาห์แรก แล้วก็เป็นอัลบั้มที่มียอดสตรีมมากที่สุดนะคะ โดยศิลปินเดี่ยว K-POP อีกด้วยในประวัติศาสตร์ Spotify ค่ะทำให้น้องเนี่ยล่าสุดก็ได้รับรางวัล Video Music Award ครั้งแรกนะคะ โดยศิลปินเดี่ยว K-POP เรียกว่าหนึ่งปีนี้ก็คือกวาดรางวัลมากมายเลยล่ะ และวันนี้เองนะคะ สิบ กันยายน สองพันยี่สิบสอง ครบ หนึ่ง ปีค่ะน้องนะคะ ก็มาลงรูปภาพนะคะ ชีก็เลิศไม่หยุดนะคะ หนึ่งโพสต์เนี่ยสิบ รูปไปเลย มีทั้งงานเบื้องหลงเบื้องหลังนะคะ รูปนิ่งคลิปใดๆนะ ไม่ว่าจะเป็น Money หรือว่า LALISA นะคะ ก็มีเบื้องหลังสวยๆ ซึ่ง food truck นะคะจากผู้สนับสนุนค่ะ ก็มาแบบหลากหลายนะคะ เพื่อ support น้องลิซ่าไม่ว่าจะเป็นรูปถ่าย food truck จากบูการีนะคะเซลีนค่ะ หรือว่าน้องแชงโรเซ่ของเรานะคะ แล้วก็ Adidas ก็มา support น้องลิซ่ากันยกใหญ่เลยล่ะ น้องนะคะก็มาลงภาพเฉลิมฉลองครบรอบหนึ่งปีของโซโล่เดี่ยวนะคะ และก็แอบติดภาพจากเพลง เอส จี มาให้โชว์ด้วยนะคะ น่ารักมากๆให้ได้ดูกันแบบหนำใจกันเลยทีเดียว เรียกว่านางใส่ใจโคตรๆนะคะ number one ที่สุดนะคะ แบบที่แฟนคลับและก็มัมมี่หลายคนนะคะใฝ่ฝันก็คือมาหมดเลยค่ะ แสดงว่าน้องเนี่ยก็น่าจะรับรู้นะคะ ว่ามีแท็กครบรอบโซโล่ของตัวเองนะคะเนี่ยก็เลยมาลง ไอ จี รัวๆเลยละค่ะ แสนดีที่หนึ่งค่ะ โดยน้องค่ะก็เผยความรู้สึกแคปชั่นบอกค่ะว่าLALISA กับ Money ออกมาครบหนึ่งปีแล้วเหรอเนี่ยเร็วมากเลยค่ะ ไม่ได้เห็นรูปโปรโมตตอนนั้นมานาน พอเห็นแล้วรู้สึกดีมากเลยค่ะ พวกเรามาดูรูปและฉลองครบรอบหนึ่งปีไปด้วยกันนะคะ blink ว้าวว้าวว้าวน่ารักจริงๆค่ะลูกสาว สิ่งที่ทำให้พวกเราเนี่ยนะคะ อดภูมิใจในตัวของน้องลิซ่าไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องก็ได้มาเผยคลิปนะคะ เป็นเบื้องหลังจากการถ่าย เอ็ม วี LALISA นั่นเองนะคะ จะมีอยู่ฉากหนึ่ง ซึ่งน้องเนี่ยก็ได้นำสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ของจังหวัดบุรีรัมย์ไปอยู่ใน เอ็ม วี LALISA นะคะ ที่โด่งดังระดับโลกเลย ซึ่ง take นี้ค่ะจะเผยให้เห็นว่าน้องเนี่ยทำสิ่งนี้จริงๆนะคะ ด้วยการถ่ายแบบ one take หรือว่า take เดียวจบสำหรับ เอ็ม วี นะคะ ฉากนี้เรียกว่า take เดียวค่ะไม่มีเพิ่มนางเก่งมากๆเลยนะคะเนี่ยต้องปรบมือให้กับน้องลิซ่ามากๆค่ะ ภาพต่อมาค่ะที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องลิซ่านะคะเป็นลูกรักของเซลีนอยู่แล้วสำหรับภาพนี้ค่ะก็ต้องเรียกได้ว่ามีคอนเทนต์จับผิดภาพมาแล้วหนึ่งค่ะ เพราะว่าภาพชุดนี้นะคะ เป็นตอนชุดโพลิซ่าเบื้องหลัง เอ็ม วี LALISA นั่นเองนะคะ เพื่อนๆช่วยดูให้ทีว่ามันคือเค้กหรือว่ากระเป๋านะคะ ใครก็ได้มาเฉลยให้ทีค่ะ แต่ว่าก็ฟันธงแล้วก็ confirm ว่าน่าจะเป็นเค้กนั่นเองนะคะสำหรับกระเป๋าเซลีนสีฟ้านี่นะคะ เพราะว่ามันมีลักษณะกล่องที่มันดูแบบว่าเป็นเค้กมากเลยค่ะเพื่อนๆแวบแรกนี่ก็อาจจะคิดว่าเป็นกระเป๋านะคะ แต่ว่าเอ๊ะตรงสีมันแล้วก็สายมันด้วยนะคะ มันน่าจะเป็นเค้กแล้วล่ะนะคะ แล้วก็พีคกว่านั้นค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ากล่องเนี่ยก็คือเค้กด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่ามันมีรอยเหลาเค้กตรงข้างบนวาซ่าน เพราะว่ากระเป๋าเนี่ยส่วนโค้งส่วนเว้านะมันก็ต้องมีใช่ไหมแต่ว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบว่า มันเหลี่ยมก็เหลี่ยมเกินไปอ่ะก็คือสี่เหลี่ยมจริงๆอ่ะนะคะตรงมุมตรงอะไรประมาณนี้ confirm ค่ะว่าน่าจะเป็นเค้กนั่นแหละเพื่อนๆก็น่าจะไล่มาตั้งแต่ฐานสีดำนะคะแล้วก็เป็นกล่องแล้วก็ริบบิ้นนะคะแล้วก็เป็นกระเป๋าค่ะน่าจะเป็นเค้กนะคะแล้วก็ reference นะคะกระเป๋าใบนี้ที่เอามาทำเค้กเนี่ยก็คือภาพถ่ายนะคะจากข้างหลังนั่นแหละที่น้องพายอยู่นะคะแล้วก็เซรีนะคะก็ให้ช่อดอกไม้สีขาวกับน้องลิซ่าไปเลยจ้าเป็นการ support นะคะจากทางเซรีนั่นเองค่ะ limited เพื่อน้องลิซ่าจริงๆนะคะเนี่ยรูปนี้นะคะนางก็คือหุ่นปั้วมากนะคะขนาดใส่ชุดเรียบร้อยนะคะเนี่ยอารมณ์เหมือนกับสาวเอ่อ บี เอ นะคะมาขายเครื่องสำอางประมาณนั้นเลยค่ะนอกจากนี้ค่ะก็จะมี food truck นะคะจากทางบูการีนั่นเองค่ะก็เพื่อน้องลิซ่าคนนี้นะตอนที่น้องลิซ่าถ่ายนะคะกับ food truck ของทางบูการีเนี่ยก็เป็นชุดสีชมพูนั่นเองนะคะที่มีการผสมผสานความเป็นไทยเข้าไปนะคะต้นไม้ใดๆเอ่ยนะคะฉากนั้นนั่นแหละแล้วก็ยังมีนะคะ support จากโรเซ่ด้วยน่ารักอีหลีเด้อและก็มีรูปหนึ่งค่ะที่จะต้องสะดุดแล้วก็มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะชุดนี้เนี่ยมันอยู่ใน เอส จี นี่นาแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการครบรอบและลิสานะคะดังนั้นก็คือถ่ายช่วงเดียวกันกับโซโล่เลยปะคะเนี่ยตอนที่ว่าเอาภาพเอาคลิปของน้องลิซ่าในชุดนี้เนี่ยไปตัดแปะกับพวกพี่ๆ เอส จี นะคะ <laughs> อันนี้ค่ะก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าชีลืมแล้วหรือเปล่าคะเนี่ยเพราะว่างานอีเวนต์เนี่ยเยอะเหลือเกินนะคะก็อาจจะหลงๆลืมๆกันไปได้นะคะแต่ไม่เป็นไรมีความสวยน่ารักค่ะน้องลิซ่าไทม์ไลน์ปนๆกันไปนั่นแหละเนาะประมาณนี้แหละก็อย่าไปทักไปท้วงน้องลิซ่าเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะเขินค่ะก็เอ็นดูน้องเหมือนเดิมนั่นแหละจริงไหมคะนอกจากนี้นะคะน้องก็ยังลงคลิปนะคะที่ปากแดงมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นางก็สวยตาแตกจริงๆค่ะก็เป็นฉากหนึ่งนะคะใน เอ็ม วี และลิสานั่นเองค่ะโพสต์นี้ก็เหมือนกับว่าน้องลิซ่าเนี่ยก็เป็นการรวมๆนะคะโมเมนต์นะช่วงนั้นแหละนะคะในช่วงที่น้องเนี่ยทำโซโล่อัลบั้มเดี่ยวนะคะมีการรวบรวมนะคะหลายกิจกรรมเลยไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ทำผ้ามัดย้อมนะให้แฟนคลับนั่นนี่นะคะหรือว่าช่วงแต่งหน้าเบื้องหลังอย่างไรค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่ามากๆนะคะสำหรับครบรอบหนึ่งปีค่ะเดบิวต์ศิลปินเดี่ยวก็ขอให้น้องนะคะมีผลงานปังๆออกมาเยอะๆเลยนะคะรอติดตามอยู่และอย่าลืมนะคะก็ตามเข้าไปเพิ่ม engage ดีๆนะคะให้กับ ไอ จี ของน้องลิซ่ากันด้วยนะจ๊ะและครั้งนี้ก็ทำให้รู้ค่ะว่าน้องก็รับรู้ทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องทรงผมนะคะอยากให้ผมยาวน้องก็จัดผมยาวให้รอบนี้เนี่ยมีแท็กฉลองโซโล่เดี่ยวนะคะน้องก็น่าจะรับรู้นั่นแหละนะคะก็มีการมาฉลองไปกับลิงก์ด้วยมาเผยรูปภาพต่างๆนานานะคะนางน่ารักจริงๆค่ะ
Don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see.